คือในเพจเราบอกว่าเข้าพื้นที่เรียบร้อยแล้วเจอพี่ๆสื่อมวลชนนั่น ได้สอบถามพูดคุยชิมกาแฟแก้วละ900รสชาติใช้ได้หอมกรุ่น เป็นอาราบิก้าคั่วกลางอ่อน
สอบถามเจ้าของเจ้าของไม่ทราบว่าสายพันธุ์อะไรสอบถามทุกท่านว่าควรเสิร์ฟ900 บาทไหม
คนโพสต์ระบุว่าผมแสดงตัวว่าเป็นประธานชมรมกาแฟพิเศษน่านเรียบร้อย แล้วชี้แจงกับพี่เข้าไปว่าราคานี้กับคุณภาพยังสวนทางกันเยอะ ค้าขาย
ก็ควรให้คุณภาพมันไปพร้อมกับราคามาขายกาแฟในน่านหลายคนก็ตีเป็นกาแฟน่านหลายฝ่ายก็ไม่สบายใจในมุมผมขายแพงได้ถ้าคุณภาพทุกอย่างสมเหตุสมผลบาริสต้ามีฝีมือจริงไม่งั้นเขาไม่ไปเสียเวลาไปฝึกไปเรียนตามมาตรฐานบ้างประกวดบ้าง หาเวลามาขายที่นักท่องเที่ยวเยอะๆแล้วบอกว่าของดีนักท่องเที่ยวหลายท่านก็ไม่รู้หลายท่านกินเป็นก็ไปว่าลับหลังลงโซเชียล เขามาแล้วเขาก็ไปแต่คนในพื้นที่จริงก็โดนต่อว่าทั้งคนสปันและร้านกาแฟในจังหวัด กว่าจะสร้างชื่อเสียงมาไม่ง่ายครับอย่าให้ใครมาฉาบฉวยแบบนี้ถ้าพูดตรงๆใครรู้เบื้องหลังคนนี้ก็ไม่ต้องนึกนานละ
อ่ะเดี๋ยว
วีรกรรมเยอะ
พอแล้ว